นี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันไหว้เทพเจ้าของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะซึ่งของเส้นไหว้ต่างๆทั้งอาหารคาวหวานรวมไปถึงผลไม้แต่ละอย่างนั้นมีความหมายมงคลกับตัวผู้ไหว้เองแล้วก็ลูกหลานทั้งสิ้นนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูไปทําความรู้จักกันนะคะกับความหมายของของเส้นไหว้แต่และชนิดกันกับรายงานิีนนี้ค่ะ เมื่อถึงเทศก,กาลตรุษจีนพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก็มักจะหาซื้อของเส้นไหว้ที่มีความหมายมงคลไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษโดยจะแบ่งออกเป็น3าประเภทใหญ่ๆคือของขาวของหวานและผลไม้โดยผลไม้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นก็คือสม้มโดยส่วนมากคนจีนเราเนี่ยจะใช้ของไหว้เนี่ยก็จะมีหลักๆเลยจะใช้สม้มนะคนจีนเรียกไต่กิกก็เป็นมหาเสรษีมงคล เพราะชื่อเป็นมงคนนอกจากส้มแล้วก็ยังมีกล้วยที่หมายถึงการกวักเงินกวากทองและมีลูกหลานสืบสกุลแอปเปิลที่ในภาษาจีนเรียกว่าพิงกล้วยหมายถึงความสงบสันติสุขซาลี่ที่ในภาษาจีนเรียกว่าไหลพ้องเสียงกับคําว่าไหลที่แปลว่ามาหมายถึงเงินทองไหลมาเทมา ในส่วนของขนมหวานที่นิยมใช้ไหว้ในเทศกาลตรุษจ,จีนคือขนมเทียนที่หมายถึงปัญญาเฉียบแหลมขนมเข่งหมายถึงความหวานชื่นเป็นปึกแผ่นสิวท้อที่จำลองมาจากผลท้อที่เชื่อว่าวหว้แล้วรับประทานก็จะทําให้อายุยืนนอกจากนี้ก็ยังมีขนมบัวลอยหรือที่เรียกกันว่าขนมอีขนมอีนะฮนะเลยอีเนะี่ยมันลักษณะเป็นเป็นทรงกลมมีความหวานมันก็เป็นเรื่องของความสดชื่นผ่องแผ้วแจ่มใสนะฮะส่วนอีนะ่ยมันกลมๆหมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ย มันจะไม่ไม่มีมุมไม่มีสะดุดนะฮะราบลื่นะจะเป็นจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็จะนิยมไหวแล้วก็จะรับประทานกันถือว่าอา,อายุจะได้เข้าข้ามเข้าปีใหม่แล้วนะฮะร่างกายแข็งแรงสดชื่นจังใสสำหรับของข่าวชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะจัดเป็นชุดที่เรียกกันว่าซาแซคือมี3อย่างและโงแซที่มี5อย่างมักจะประกอบไปด้วยหมูหมายถึงความมั่งคัง่งความอุดมสมบูรณ์ ไก่ซึ่งมี2องนัยยะคือความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานเพราะมอนไก่มีลักษณะคล้ายกับหมวกขุนนางหรือหมายถึงความขยันและตรงต่อเวลาเพราะไก่จะขันเป็นประจำทุกเช้าเป็ดหมายถึงความสามารถอันหลากหลายและปลาที่คนจีนเรียกว่าฮื้อโดยมีวลีจีนที่ว่าอู่ฮื้ออู่ชึ้งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ นอกจากนี้ก็ยังมีกระดาษเงินกระดาษทองที่เปรียบเสมือนกันทองให้บรรพบุรุษใช้สอยในอีกโลกหนึ่งและเป็นเสมือนเครื่องบรรณาการให้กับเทพ,พเจ้าเป็นที่นิยมก็คือกระดาษเงินกระดาษทองถือว่าเป็นเครื่องบรรณาการถวายแด่เทพเจ้าองค์นั้นๆนะฮะก็จะมีเครื่องทรงก็เล็กเภาก็เครื่องทรงของเทพเจ้าองค์ไหนก็จะมีเครื่องทรงก็เอามาไหว้สักการะถือว่าเป็นเครื่องบรรณาการ